สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ไผ่ ล้ม มันมีสาเหตุอยู่ เมื่อสองสามปีที่แล้ว พายุเข้าผมก็จำชื่อพายุไม่ได้ ไผ่ ที่สวนผม โค่นเลยสามก่อ อย่างต้นนี้ ตามปกติปลูกไว้กันน้ำเซาะ ลำพังน้ำ เอาเขายากครับ เพราะรากเยอะยึดเหนี่ยวดิน แต่ปีนั้นมีพายุเข้าเป็นลมหมุน ลมหมุนอยู่ข้างบนหมุนปั่น แล้วข้างล่าง ยังกระถอนไว้เลยนะครับแต่ยกไม่ขึ้นทำให้ไผ่ โค่นล้มลงไป นี่คือภัยธรรมชาติ ที่น่ากลัวที่สุด พายุ สามารถ ที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม้แต่ไผ่ ยังล้ม น่ากลัวนะครับ